เกือบหัว
นางรำมี5หมู่บ้านครับ มีบ้านท่างามบ้านโพธิศิลาบ้านโนนไทยหมู่1บ้านสรศรีหมู่13หมู่สรศรีหมู่8ครับ5ครับ5ครับ มีแต่นางฟ้าครับตรงนี้ มือเลยครับเอานางรำไปรำใส่บะครูอยู่ มือแล้วเนาะ ผมไปนั่งคุณจะไปนะครับมือนี้ แต่ตัวผมไม่ได้ไปจะมอบความใส่แต่ผมติดเรียกนะครับ วันที่25จะไปร่ำใส่พระครู ครับพระครูจันทสารครับวันที่25อภิปูชยามา อิมินาสกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามา อิมินาสกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณัง
สรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อวตารเด้ออิมังพันเต สัปริวรัง กฐินะจีวรทุสสัง สังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต สังโฆ อิมัง สัปริวรัง กฐินะทุสัง ปฏิคันหาตุ ปฏิฆะเหตวา จะอิมินา ทุสเสนะ กฐินัง อัฏฐารตุ อัมหากัง ทีคารตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้ากฐินทาน กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ ผ้ากฐินทาน กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ เพื่อประโยชน์ และความสุข ความเจริญ และจบการกฐินนี้ ด้วยผ้ากฐินนี้ เพื่อประโยชน์ และความสุข ความเจริญ แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ด้วยแก่ญาติทั้งหลาย มีบิดามารดา สามีภรรยา บุตรีบุตตา ปู่ย่าตายาย ญาติพี่น้องทั้งหลาย ที่ล่วงลับไปแล้วก็ดี ที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ดี ถ้าท่านตกทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้าท่านถึงสุขแล้ว ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ตลอดกาลนานเทอญ สาธุอธิของเนี่ย ขออนุญาตส่งนิดนึงครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ผ้ากฐินทานกับผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ เป็นของชาวบ้านสรศรี พร้อมด้วยลุงพลป้าแตนและ FC ทั่วโลก เป็นผู้ประกอบด้วยศรัทธา อุตสาหะพร้อมเพรียงกันนำมาถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้อยู่จำพรรษา ครบถ้วนไตรมาสในอาวาสนี้ ก็แลผ้ากฐินทานนี้เป็นของบริสุทธิ์ ดุจเลื่อนลอยมาโดยนภากาศ แล้วแลตกลงในที่ประชุมสงฆ์ จักได้จำเพาะเจาะจงลงว่า เป็นของพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก็หาไม่ได้ มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่า ให้พระสงฆ์ทั้งปวงยอมอนุญาต ให้แก่ภิกษุรูปหนึ่ง เพื่อจะทำซึ่งกฐินภารกิจ ตามพระบรมพุทธานุญาต และมีคำอรรถกถาจารย์ ผู้รู้พระบรมพุทธาธิบายสังวรรณนาไว้ว่า ภิกษุรูปใด ประกอบด้วยศีลสุตาธิคุณ มีสติปัญญาสามารถ รู้ธรรม8ประการ มีบุพกรเป็นต้น ภิกษุรูปนั้นจึงสมควรเพื่อจะกระทำ กฐินภารกิจตามพระบรมพุทธานุญาตได้ บัดนี้ พระสงฆ์ทั้งปวงจะเห็นสมควรแก่ภิกษุรูปใด จงพร้อมกันยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปนั้นเถิด
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ ข้าพเจ้าพิจารณาเห็นสมควรแก่พระอาจารย์สุริยันธรรมพุทโธ เป็นผู้มีสติปัญญาสามารถ เพื่อกระทำกฐินภารกิจตามพระบรมพุทธานุญาตได้ ถ้าพระภิกษุสงฆ์รูปใดเห็นไม่สมควร จงทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์ ถ้าเห็นสมควรแล้วไซร้จงให้สัทธสัญญาสาธุการขึ้นพร้อมกันเทอญ
เดี๋ยวพอก็ยัง โคตรเด้อ เอาเลยจ้ะ ถ่ายโลด
โดดไปด้วยน้ำมนต์ ขายาวเลยไปยาก
ป้าแตน ครูบาเงยหน้าขึ้นมา มันบิดต้นแน่
บ่เห็นดอก
ครูบา ครูบา
จักครูบาเลย
ครูบา ครูบาเงยหน้ามานี่แน่
จักครูบาใด
ขออนุญาตนะครับเด้อ ว่าลูกจะออกบิณฑบาตนะครับ เก็บปัจจัยใส่บาตรด้วยครับ ใครอยากร่วมบุญกับเพิ่นเนาะ ปัจจัยคนละ 5 บาท 10 บาท ร่วมทำบุญกับอาจารย์นะครับ อาจารย์จะออกบิณฑบาตนะครับเนาะ
เอากระเป๋าขึ้นมาต่อ เอากระเป๋าขึ้นมา